ในฐานะของคนขายทองนะคะซอเจอเคสแบบนี้เยอะมาก ที่เข้ามามีความตั้งใจว่าเฮ้ยเราตั้งใจจะเปลี่ยนลายเนี่ยคือเราดูมาดีแล้วว่าเราอยากจะได้ลายเดิมแบบเดิม แต่พอมาเจอที่หน้าร้านมันมีลายใหม่ ๆ ให้เลือกเยอะมาก มันเริ่มเกิดความสับสนและลังเลใจค่ะ ลายนั้นก็ดูดีนะ หรือเราจะเปลี่ยนลายใหม่ดี หรือจะเป็นอีกลายหนึ่งเฮ้ยจะเปลี่ยนสไตล์ไปเลยเอ้ยดีหรือเปล่า เอาให้ลูกค้าเลือกได้เต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่ากันอยากจะเลือก10เส้น20เส้นลองเลือกดูค่ะซอยินดีให้คำแนะนำคือลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะเลือกลาย กระดูกมังกรพอมาเจอลายใหม่ที่ซ้อลงหน้าเพจไปเอ้ยไหนผมขอดูหน่อย ทั้งเบนซ์กลมทั้งเบนซ์ธรรมดา ทั้งลาย twist นะคะ อยากจะดูเปรียบเทียบกันนิดนึงว่าเอ้ยมันสวยแบบไหน หรืออาจจะเปลี่ยนใจ อันนี้คือหวาย twist นะคะที่ซ้อลงคืออยากจะลองของจริงดูว่าเฮ้ยมันใช่ตรงใจหรือเปล่า เลือกลองไปเลือกลองมา ยังไงดีนะ ลายก็มีให้เลือกเยอะอยู่5 บาทอยากจะเปลี่ยนลายแบบเก๋ๆดูดี อยากจะห้อยแค่องค์เดียวเนี่ยแหละอะลองไปลองมาเอ้ย มีอันไหนเข้ารอบบ้างไหมคะลูกค้า อันนี้คือลายเบนซ์กลมค่ะ แล้วก็ลายกระดูกมังกรที่เข้ารอบนะคะ แล้วก็ลายคดขิดทรงเครื่องค่ะ คือโจทย์ลูกค้าก็คือต้องการแค่อยากจะได้สร้อยคอที่มันแบบเหนียวแน่นทน แล้วก็เป็นสไตล์แบบเดิมๆอะค่ะ คือใจเขาก็มีให้แบบเดิมอยู่แล้ว แต่แค่ไขว้เขวมาเจอของแปลก ลองไปลองมา เฮ้ย จะเลือกลายไหนดี เลือกไม่ถูกเลย ลูกค้าคิดว่าลูกค้าจะเลือกลายไหนคะ3เส้นที่เข้ารอบ พี่เขาก็จับแล้วก็วาง จับแล้วก็วาง ก็คือต้องใช้วิธีดูนิดนึงนะคะ เพราะว่าเทียบกับพระดูแล้วเนี่ย เส้นบางเส้นเนี่ยมันอาจจะถูกใจแต่ไม่เข้ากับพระ เส้นบางเส้นมันอาจจะเข้ากับพระแต่ไม่ถูกใจ สุดท้ายลูกค้าท่านนี้ก็ได้กลับมาเป็นลายเดิมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แต่สำหรับใครที่มีเส้นเดิมๆอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มพระให้ดูมีสไตล์มากขึ้นอย่างลูกค้าท่านนี้นะคะ มีพระองค์นี้มาดำมากเลยค่ะ ลูกค้าต้องอาสาล้างให้กับลูกค้าแบบเบาๆนะคะ เพราะว่าไหนๆลูกค้าจะมาเปลี่ยนลายเส้นใหม่ โอ้โหได้ทองเส้นใหม่แต่พระเก่านี่ก็ไม่ไหวอ่ะซอก็ทำการล้างทำความสะอาดเช็ดให้แบบกรุบกริบแบบเบาๆด้วยผ้าวิบวับถ้าจะให้ดีลูกค้าต้องอุดหนุนนะคะ ไปลองเช็ดดูแล้วจะรู้ว่าพระคุณจะไม่ดำอีกต่อไป แล้วก็เสริมองค์เด็ดอีกองค์หนึ่งไว้ที่ด้านกลางหน้าและหลังเก๋ๆ2 บาทเปลี่ยนลายแท้ๆแบบนี้ฟินๆไปเลยจ้า ซึ่งลักษณะของสร้อยคอแบบ2องค์เนี่ยนะคะ พวกนี้ก็จะไม่ได้มีทั่วไปก็เป็นงานสั่งทำพิเศษ ซึ่งหน้าร้านก็มีไว้ให้ลูกค้านะคะ ส่วนท่านนี้ก็เปลี่ยนลายนะคะ เป็นแบบ4องค์ค่ะ3องค์หน้าและ1องค์หลังเก๋ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น2องค์หน้าและหลัง3องค์หน้า1องค์หลังนะคะ ก็ดูดีค่ะ แต่สำหรับใครที่มีสร้อยอยู่แล้ว อยากจะเพิ่มด้านหลังนะคะ แบบนี้ก็สามารถประดับได้หรือซื้อกิ๊บล็อกไปติดเพิ่มก็ได้เหมือนกันค่ะ และสำหรับเคสนี้เป็นเคสที่ว่าทรงพระเป็นรุ่นใหม่มาก แล้วก็ทรงแบบแปลกประหลาดนะคะ ก็คือไม่ได้เป็นทรงที่นิยมทั่วไปเป็นทรงพิเศษ แล้วก็อยากจะหากรอบที่แบบประหยัดพอใส่ได้ตอนแนะนำให้เป็น 80 ที่มีความใกล้เคียงนะคะ ใส่แล้วโอเคไม่เหลือเยอะเบ้อวังนะคะ แล้วก็อยู่ในราคาที่โอเครับได้ พร้อมกับจัดการเปลี่ยนสร้อยคอลายใหม่ล่าสุดน้ำหนัก 5 บาทส่วนท่านนี้ก็มาตั้งไกลจากนครปฐมนะคะ ตั้งใจมาเลือกที่ร้านพร้อมกับเลี่ยมพระอีก 2 องค์จัดไปเก๋ๆ ส่วนน้ำหนัก 2 บาทดีไซน์ที่สวยและดูดีมากๆ ในสไตล์แบบปล้องจีนฝั่งเพชร จบที่รักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ